หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
แม่ซื้อผ้าไปด้วย
เสื้อผ้าน้องเหรอ
ใช่
โอเค
แม่
แม่กำลังจะเก็บพอดี
เอาตุ๊กตาตัวนี้ไปด้วยนะ
น้องพอเต้เหรอ
ใช่หนูชอบมากเลย
โอเค
แม่ใส่นี้ไปด้วย
ใส่ไปเลยลูกเรียงให้ดี บิงมัน ปิดไม่ได้อ่ะ อันนี้ต้องเอาไปหมดเลยใช่ไหม
ใช่
โห
ทำไงอ่ะ
อันนี้ไม่เอาไปได้ไหม
อืม แต่อันนี้มันเป็นตุ๊กตาตัวโปรดก่อนของหนูเลยนะ
ต้องเอาไปเหรอ จำเป็นเลยเหรอ
อืม หนูนอนไม่หลับหรอก
โอเค งั้นก็ อ่ะ เอาตังค์ไปซื้อกระเป๋าใหม่ ที่ใส่ของทั้งหมดนี้ได้ ไป แม่จะได้แพ็คให้ บิง เอาใบใหญ่ๆเลยนะ โอเคไหม
โอเค
พับผ้า ให้เรียบร้อย จะได้ไปเที่ยวทะเลกัน
ขายจ้าขายขายจ้า ร้านฉันมีกระเป๋าทุกรูปแบบทุกสไตล์เลย กระเป๋าเดินทางก็มีนะจ๊ะ มีหลายอย่างเลย ใครจะไปเที่ยวเนี่ยเหมาะเลย พกพาสะดวก
สวัสดีค่ะ ขอซื้อของหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ อันนี้เป็น กล่องกระเป๋าเดินทาง อันนี้เป็นกระเป๋าเดินทางแบบใหญ่ค่ะ อันนี้เป็นสีครีมกับสีเขียว สีส้ม สีฟ้า แล้วก็สีม่วงอันใหญ่เลยค่ะ แล้วอันไหนดีคะ
อุ้ยสีฟ้าสวยอ่ะ อุ้ยอันนี้ก็สวยใหญ่ด้วย มีตุ๊กตาอยู่ข้างในด้วย อุ้ย อันนี้อะไรอ่ะ เป็นสีส้มเลย น่ารัก น่ารักเยอะเลยเนี่ย เลือกอันไหนดี
รับแบบไหนดีคะลูกค้า
เออเอาไหนดีอ่ะ สวยทุกอันเลย เออเอาอันนี้เนี่ยเอาอันนี้เลยกันนะ
โอเคค่ะ อันนี้ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่ะ
ร้อยสี่สิบก็ต้องใช้แบงค์นี้แบงค์นี้เลย นี่ค่ะ
นี่ค่ะ ตังทอนทุกนึงนะคะ นี่ค่ะตังทอน นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แม่นี่กระเป๋า
มาแล้วเหรอ
ได้เงินทอนด้วย
นี่มันช็อกโกแลต บิง อันนี้มันไม่ใช่กระเป๋าเดินทาง
อะไร
มันเป็น กระเป๋า ชุด อ้าว ไม่ได้บิง มันมีแต่อะไรก็ไม่รู้ มันใส่เสื้อผ้าไม่ได้
อ้าวทำไมอ่ะ
ไปซื้อมาใหม่ ไป เอากระเป๋าที่ใส่เสื้อผ้าได้นะ ไม่เอากระเป๋าของเล่นนะ โอเคไหม
อ้าวมาอีกแล้วเหรอคะร้านเราเหลืออีกตั้งเยอะเลยนี่เหลืออีกเพิ่งสามใบ อันนี้หนึ่งร้อยบาทอันนี้อันนี้สามร้อยบาท
เออ เอาไหนดีอันนี้ก็ใหญ่แต่เงินไม่พอ เออ เอานี้แหละอุ้ยอันนี้อะไรอ่ะของเล่นเหรอ แม่ค้าคะอันนี้เล่นอะไรอันนี้คือของเล่นอะไรอ่ะอุ้ยสวยอ่ะ
อันนี้ต้องกดตรงนี้ค่ะ ก็มันจะหมุน ได้
แบบสั่นอ่ะ แม่ค้าคะอันนี้เท่าไหร่เหรอคะ
อันนี้เหรอคะ อันนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
นี่ค่ะ
โอเคค่ะ เอามาเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
สวยมากเลยนะนี่ เอามาเลยเอามา ไหนจังเลยค่ะมาค่ะ
แม่ให้มาซื้อกระเป๋านี่นะแต่แม่จะดุไหมเนี่ยเอาอะไรดีเอากระเป๋านี่แหละเดี๋ยวแม่ดุ นี่ค่ะ
โอเคค่ะ
เงินทอนค่ะ
ช้อนอ่ะนี่ค่ะ
นี่ค่ะ
นี่ค่ะ
บิง
ฮะ
อันนี้กระเป๋าใหญ่ขึ้นแล้วเหรอ
ใช่
ใส่เสื้อผ้าได้เหรอ ไหนดูสิ โอ้ มีแต่ค้อน หมวกช่าง ขวาน ครีม อะไรเนี่ยบิง
แม่หนูขอโทษนะ
ทำไมอ่ะ
ก็หนูซื้อมาผิดอ่ะ
หนูเลือกไม่เป็นเหรอ
หนูไม่รู้ว่าอันไหนคืออันไหน
ไม่เป็นไร เดี๋ยวแม่ไปซื้อเองก็ได้ ถึงและร้านขายกระเป๋าตัวดี
สวัสดี
แม่คะ มีกระเป๋าแบบไหนบ้างคะ
เหลือแค่สองเหลือแค่สองใบแล้วค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นไซส์เล็กค่ะมี
ค่ะ
สะพายได้แล้วก็
อ๋อ
ใส่สัตว์เลี้ยงได้ด้วยค่ะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นสองร้อยบาท
อันนี้สำหรับใส่สัตว์เลี้ยงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไหนขอดูได้ไหม โอ้ มีแถมสัตว์เลี้ยงด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ แล้วมีแบบไหนอีกคะ
แล้วก็อันนี้ค่ะเป็นไซส์ใหญ่มากๆอันนี้ราคาสี่ร้อยบาท
อ๋อ แบบนี้เลย ใส่เสื้อผ้าไปเที่ยวทะเลได้ โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
และอันนี้ล่ะคะ แถมไหมคะ
อันนี้ไม่ได้แถมค่ะอันนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ถ้าซื้อใบใหญ่อะแถมได้ไหมแม่คะ
อ๋อใช่ค่ะแถม
จริงเหรอ จะได้เอาไปให้ลูกฉันเล่น งั้นเอาใบนี้ค่ะ
โอเค
สแกนจ่ายนะคะ
ค่ะ
ค่ะ บิงมาแล้ว บิง กระเป๋ามาแล้วเอ้ยไม่ใช่แม่ค้าเขาแถมด้วยบิงตอนที่บิงไปซื้อบิงเห็นไหม
เห็นเห็น
มันเล่นยังไงแม่ยังไม่รู้เลย
มันต้องกดจังแชมพู
เฮ้ยแม่ไม่รู้เลยนะเนี่ยตอนซื้อมา
มันเปลี่ยนเพลงได้
เฮ้ยดีเลยอ่ะมันเหมือนไอ้นั้นเลยอ่ะเครื่องนวดหัว
<laughs>
แต่เสียงมันดังไปหน่อย อ่ะ โอเคงั้นเรามาจัดกระเป๋ากันดีกว่าไหม
ได้
โอเคค่ะ
ต่อไป
โอเคเรียบร้อยครบ
ของเล่นฉายไปด้วย
ของแค่นี้ด้วยเหรอ
จ้า
โอเคโอเคแค่นี้นะงั้นอะปิดแล้วนะ
เค แม่แม่เดี๋ยว หนูเอาอันนี้ไปด้วยได้ไหม
มันไม่ได้ใช้นี่
แต่ก็ซื้อมาแล้วอ่ะเอาไปด้วยได้ไหม
มัน ไปเที่ยวเราต้องใช้อันนี้เหรอ
ใช่แม่เอาไปเผื่อฉุกเฉิน
ฉุกเฉิน
ใช่
ฉุกเฉินอะไร มันจะใส่พอเหรอ
เผื่อ ใช่ต้องใบใหญ่เนี่ย
โอเคโอเคไหนลองใส่
ใส่ไปเถอะ อันนี้ด้วยนะแม่
อีกเหรอ
จะได้ครบชุด
อ่ะโอเคมามาใส่ อ่ะใส่เลยหันอีกด้านหนึ่ง หันอีกอีกด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่ง โอเค ครบแล้วนะแม่ปิดเลยนะ
อือฮึ
บิงรถเสีย น่าจะไปไม่ได้แล้วล่ะ
ไม่ แม่แต่หนูอ่ะพกเครื่องมือมาไม่ใช่หรอเครื่องมือที่เอาไว้ซ่อมอ่ะ
จริงด้วย อันนี้เหรอ
ใช่ใช่สีฟ้า
อันนี้มันของเล่นจะซ่อมยังไงเล่า
มีอีกอันหนึ่งแน่เลย
เอามาจริงหรือเปล่า นี่เหรอ
สีส้มเป็นกระเป๋า
นี่
ใช่
ขวานเอาไปตัดต้นไม้
ไม่ใช่
อันนี้เอาไปขันน็อต ครีมเอาไปทาผิว แล้วมันทำอะไรได้บ้างเนี่ย น่าจะได้แล้วนะ
แม่ซ่อมได้ไหมเหมือนเดิมไหม
เดี๋ยวแม่ลองสตาร์ทดู
สตาร์ทติดด้วยแม่ได้ไงเนี่ย
ต้องลองดูว่ามัน ขับเคลื่อนไปได้หรือเปล่า ไปแล้วนะ เกาะแน่นๆนะ
เดินหน้าแม่ อืม
เป็นไง เป็นไง ถึงกระชังไม่ถึงกระชัง
หนูดีใจมากเลยแม่ เครื่องหนูอ่ะมันช่วยได้ด้วย
เครื่องมือหนูอะเหรอที่หนูพกมาเหรอ
ใช่
ไม่น่าเชื่อ
ดีนะที่หนูเอามา
ใช่ ดีนะที่กระเป๋าเราใหญ่ เราก็เลยพกมาได้ทุกอย่าง
อืม แม่ถ้าหนูเอากระเป๋านั้นไป
แม่มาถึงแล้วเหรอ
มาถึงโดยสวัสดิภาพ
เก่งจัง ขับรถมาเองด้วย เอาของกินมามาเนี่ยพ่อหิวมาก
พ่อหิวอะไรตอนนี้มันใช่เวลากินไหมเนี่ย
เอาอะไรมาบ้าง อ้าวทำไมมีกล่องของเล่นมาด้วย
ของเล่นสำคัญของบิงเขานี่ อมยิ้มจุ๊บปะจุ๊บ
ไม่ใช่แม่พ่อหิวจริงๆ
อ่ะ หิวจริงเหรอ
จริง มีอะไรกินไหมอ้าวมีแต่เสื้อผ้ากับของเล่น
มามามา โอ้ยดูก่อนสิ
แม่พ่อรอแม่ต้องนานน่ะ
แม่รถเสียสตาร์ทไม่ติดไฟติดขัด
จริงเหรอ เอ้า มีของกินจริงด้วย
โอ้ยนี่ขนมปังหน้าแมวแบบไส้แบบชีสเยิ้มๆเลยค่ะ
อุ้ย อุ้ยเนื้อนุ่มมากขอกินหน่อยทำมีอะไรอีก
แล้วก็มีนี่
อุ้ย ขนมปังไข่ดาวเหรอ
ใช่แบบใหม่แบบสับ
แม่อันนี้ของโปรดพ่อนะ
ใช่
โอเค ขนมปังไข่ดาว
มีแฮมเบอร์เกอร์หมุนได้ด้วย
อุ้ย อันนี้แบบจิ๋ว
จิ๋วมาก
เป็นแบบให้บิงไบค์กินได้เนาะ กินแฮมเบอร์เกอร์แบบคำเดียว ปกติแฮมเบอร์เกอร์มันจะคำใหญ่ไง
ใช่ แล้วก็ถ้าไม่อิ่มเราก็มีแบบอันใหญ่นะ
ฮะ แฮมเบอร์เกอร์ชิ้นใหญ่ก็มี
และที่สำคัญที่แม่เตรียมมาให้พ่อโดยเฉพาะเลยก็คือ
ก็คืออะไรครับ อุ้ยคิมินตโมตุงกอนติเม
ตโมกตาแมวลองนะอยู่ข้างบน
ต ฮะแมวอยู่ข้างบนเหรอ
ไปแล้ว
แม่ทำไมแม่ใจดีจังเตรียมของมาเยอะด้วย
ใช่ แม่เป็นคนเตรียมเองแหละ
จริงๆแล้วใครเตรียมบอกมาซะดีๆ
แม่เตรียมเสื้อผ้าส่วนของทั้งหมดเนี้ยที่เป็นของเล่นกระจุกกระจิกกับบิงเขาเตรียมมาเผื่อ
อ๋อ
พ่อแล้วโชคดีนะ ที่บิงอ่ะเขาเตรียมกระเป๋านี้มา
อ้าวทำไมอ่ะ
กระเป๋านี้เป็นกระเป๋าเครื่องมือวิเศษเซเซ
อ้าวค้อนเนี่ยนะ
ทำได้ทุกอย่างรถเสียสตาร์ทไม่ติดคือซ่อมได้เลย
อ๋อ ในรถเราอ่ะไม่มีเครื่องมือ
ไม่มีเครื่องมือ
แล้ววันนี้บังเอิญรถเสีย
ไม่รู้เป็นอะไรพ่อไม่พาไปเช็คระยะบ้าง
แล้วทีเนี้ยก็เลยได้เครื่องมือของบิงมาช่วยไว้
แม่ก็ทุบอะไรไปมั่ว
โอ้โห
ขับมาได้
แล้วพอมาถึงพ่อแบงก์ก็หิว ก็เลยได้ขนมปังของน้องบิงช่วยไว้อีก
ใช่
โอ้โห น้องบิงนี่ดีจริงๆ เนาะ งั้นสำหรับคลิปนี้เราขอตัวไปเที่ยวไปลงน้ำทะเลกันก่อน
เราขอตัวไปช่วยเหลือแมวก่อน
แม่ไปเล่นทะเลกัน
พ่อดูก่อน
ไหน
จิ๋ว
มาลงมา มาเร็ว
มา โดดมาลูก
อ้าว โดดแล้วมันไปตั้งท่าแล้วมันถ้ามันโดดจริงอ่ะ
โอเคค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปลงทะเลกันก่อนนะครับ
เย้